ครูจะให้คาถาบทหนึ่ง คือ ครูจะให้คาถาคุณแล้วเอาไปท่อง ใครไม่ใช่พุทธก็ท่องได้ ฟังนะคะใครไม่ได้นับถือศาสนาพุทธก็ท่องได้ แต่ คุณต้องท่อง จริงๆแล้วอะทุกคนมันต้องท่องให้ได้เก้าชั่วโมงเลยนะแต่หลายคนอาจจะตกใจ เอางี้เอาแบบครู ท่องเมื่อนึกได้ ท่องจนกว่าจะจำได้ นึกได้แล้วท่อง จะอาบน้ำก็ท่องจะล้างหน้าก็ท่องจะนอนก็ท่องจะตื่นก็ท่องจะเข้าห้องน้ำท่องได้หมดทุกอิริยาบถจะกินก็ท่อง นั่นคือคาถาฟังให้ดี นั่นคือคาถาขอขมากรรมพ่อแม่ ง่ายมากเลยทุกคนอยากรู้ไหมว่าง่ายเบอร์ไหน แล้วไปดูกันนะว่าสิ่งที่ครูอ่ะทักทายคุณวันนี้ดวงคุณวันนี้ จะเกิดขึ้นไวมากสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นขึ้นจนคุณเหลือเชื่อ ให้ท่องคำว่า ฟังดีๆ ทุกครั้งที่คุณนึกได้ให้คุณขึ้นต้นคำว่า พุทโธคุณพ่อโชคดี พุทโธคุณแม่โชคดี แต่ใครไม่ใช่ศาสนาพุทธให้พูดคำว่าคุณพ่อโชคดีคุณแม่โชคดี ง่ายไหม นี่คือคาถาขอขมากรรมพ่อแม่ นี่คือคาถายกย่องพ่อแม่คาถานี้มาจากพระพุทธเจ้านะคะคำว่าพุทโธคำว่าพุทโธเป็นของพระพุทธเจ้าคำว่าโชคดีเป็นของมวลมนุษย์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ที่ต้องการความโชคดีนั่นหมายถึงสองคำมารวมกันทั้งทางพุทธและทางโลกรวมกันจึงมาเป็นคำว่าพุทโธโชคดี ใครอยากโชคดีอยากให้คำทำนายของครูเป็นจริงใครที่ไม่ชอบการสะเดาะเคราะห์ใครที่ไม่ชอบการแบบเอ้ยปีชงปีไม่ชงใช้คำนี้เลยสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเอง พุทโธคุณพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีแล้วเติมไปเลยพุทโธตัวเราโชคดีพุทโธสามีโชคดีพุทโธลูกๆโชคดีพุทโธคนที่ค้าขายกับเราโชคดีพุทโธคนที่รักเราโชคดีคนที่เรารักโชคดีพุทโธลูกค้าโชคดีพุทโธทีมงานโชคดีแล้วแต่คุณจะใส่ให้มันอยู่ในกรอบ อย่าพึ่งไปเยอะมากแล้วแล้วก็ค่อยๆเติมเข้าไปเวลาคุณมีเวลามากหรือคุณฝึกให้มันแกร่งมากพอทุกคนคาถานี้คุณไม่ได้แต่งเองนะคะ ท่านเจ้าพระคุณเลยนะคะ ท่านเจ้าพระคุณสมัยวัดคลองตะลองเป็นคนให้คาถาบทนี้ครูและผู้บริหารมาค่ะ นะคะครูและผู้บริหารได้คาถาบทนี้มาแล้วมาส่งต่อเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เป็นไรเลย ไม่มีใครบังคับ นะคะนึกขึ้นได้ท่องเลยส่งให้พ่อแม่สองคนแรกเลยพุทโธคุณพ่อโชคดีพุทโธคุณแม่โชคดีพุทโธตัวเราโชคดีแล้วก็เติมไปค่ะเราอยากให้ใครโชคดีนึกขึ้นได้ท่องนึกขึ้นได้ท่องนึกขึ้นได้ท่อง แล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ครูดูดวงให้คุณไปเมื่อกี้นี้ เกิดขึ้นไว ราวพายุเลยทุกคน เป็นคาถาเปิดนั่นแหละ คล้ายๆแบบเปิดดวงให้ไวขึ้นนะคะ ขอขมาพ่อแม่อวยพรพ่อแม่แล้วดวงเราจะเปิดอ่ะก็ครูก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพุทโธคนที่ฟังครูทุกคนโชคดีพุทโธคนที่อยู่ในไลฟ์โชคดีพุทโธคนบนโลกใบนี้โชคดีพุทโธคนที่จะมาย้อนหลังโชคดีที่สำคัญที่สุดคือพุทโธพ่อแม่ครูโชคดีพุทโธครูโชคดีพุทโธครอบครัวนพเก้าทุกคนโชคดีนะคะทุกคนไม่ว่าวันนี้วันไหนๆก็ขอให้มีแต่คำว่าโชคดีมีชัยสำหรับวันนี้ครูไปแล้ว